งานวิจัยใหม่ค้นพบว่าการดื่มเวย์โปรตีนก่อนนอนทำให้กล้ามของเราโตเร็วกว่าการดื่มเคซีนถึง 2 เท่าเลยทีเดียวครับ สวัสดีครับผมโค้ชปูนะครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project กันนะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึงงานวิจัยตัวใหม่ล่าสุดครับ ที่เพิ่งถูกตีพิมพ์เมื่อเดือนมีนาคมปี 2023 ที่ผ่านมาครับผม โดยงานวิจัยนี้ค้นพบว่าการที่เราดื่มเวย์โปรตีนก่อนนอนครับจะช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์โปรตีน แล้วก็ช่วยในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อได้มากกว่าการดื่มเคซีนก่อนนอนเนี่ยนะครับผมเรียกว่า 2 เท่าเลยทีเดียวครับสำหรับคนที่เล่น weight training นะครับผมการนอนถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับการที่เราฝึกอย่างหนักนะครับทำลายเส้นใยกล้ามเนื้อในยิมนะครับผมและเราไปนอนนะครับการนอนจะทำให้ร่างกายเกิดสภาวะเขาเรียกว่า recovery นะครับแล้วก็จะมีการ adaptation คือจะมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็มีการเสริมสร้างในส่วนของกล้ามเนื้อในส่วนที่เสียหายทำให้เรามีกล้ามเนื้อที่สวยงามขึ้นใหญ่โตขึ้นและมีความแข็งแรงขึ้นครับแต่ยังไงตามในขั้นตอนของการนอนครับผมร่างกายต้องการกรดอะมิโน เข้ามาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอและทำให้ร่างกายเข้าสู่สภาวะ adaptation แบบเต็มรูปแบบก็คือร่างกายจะมีการปรับตัวแล้วก็มีการพัฒนาในตัวของมันเนี่ยนะครับผมทำให้มีตัวของ density หรือว่าความหนาตัวของกล้ามเนื้อที่เพิ่มมากขึ้น จากการที่เราฝึกหนัก กินดี โดยการกินโปรตีนแล้วก็ไปนอนใช่ไหมครับ โดยที่งานวิจัยเก่านะครับได้เชิดชูการกินเคซีนครับผมว่าเคซีนคือโปรตีนชนิดที่เทพที่สุดสำหรับการกินก่อนนอนเพื่อการสร้างกล้ามเนื้อสาเหตุครับผมเนื่องจากว่าตัวของเวย์โปรตีนปกติเนี่ยนะครับผมเวลาที่เรากินเข้าไปเนี่ยนะครับจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า muscle protein synthesis นะครับผมคือชูดขึ้นสูงนะครับในช่วง 90 นาทีแรกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเคซีนครับผมนะครับ การชูดขึ้นของตัวของ muscle protein synthesis นะครับ หรือว่าการสังเคราะห์โปรตีนเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นไม่สูงมาก แต่มันจะเสถียรและเนิ่นนานถ้าคือเนื่องจากว่าตัวของเคซีนครับผม มันมีการย่อยช้านะครับ การดูดซึมการย่อยมันช้ากว่าการกินเวย์โปรตีนครับผม แต่ยังไงก็ตามครับผมในงานวิจัยใหม่ล่าสุดของ Journal Sports and Medicine ครับผมเขาได้ทำการทดลองครับผมครับ โดยเอาตัวของผู้เข้าทำการทดลองมาทั้งหมด 36 คน แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกันครับ โดยที่ทั้ง 3 กลุ่มนี้ครับผมนะครับทั้ง 36 คนนี้นะครับ ทานโปรตีนนะครับในปริมาณที่เทียบเท่ากันคือเอาน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมนะครับผมคูณด้วย 1.2 นะครับจะเป็นระดับของโปรตีนที่ทำให้ร่างกายเนี่ยเข้าสู่โหมดของ adaptation ก็คือมีการพัฒนาเนี่ยจากการฝึก weight training แล้วก็การออกกำลังกายของเขานั่นเองครับผมโดยทั้ง 3 กลุ่มนะครับผมถูกแบ่งออกเป็นกลุ่มละ 12 คนนะครับโดยกลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มที่ดื่มเคซีนนะครับก่อนนอนนะครับในปริมาณ 45 กรัมนะครับกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่ดื่มเวย์โปรตีนก่อนนอนเป็นปริมาณ 45 กรัมเช่นกัน และกลุ่มที่ 3 คือกลุ่มที่เป็น placebo คือกลุ่มที่ได้ยาปลอมครับ คือไม่ได้มีผลอะไรนะผม เป็นตัวแค่แบบเหมือนตัวหลอกเฉยๆนะครับ และก่อนที่เขาจะเข้านอนครับ ทีมวิจัยได้ให้ทั้ง 3 กลุ่มครับผมทำการ cardio นะครับด้วยการปั่นจักรยานครับ เป็นระยะเวลา 60 นาทีก่อนที่จะเข้านอนครับผมนะครับ แล้วก็ทำการตรวจสอบนะครับ โดยที่การนอนของทั้ง 3 กลุ่มนี้ครับผมอยู่ในสภาวะ lab setting ก็คืออยู่ในห้อง lab นะครับ หลับในห้อง lab แล้วก็มีการตรวจสอบอย่างชัดเจนนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับผู้ที่เข้าทำการทดลองทั้ง 3 กลุ่มนี้บ้างนะครับ ผลของงานวิจัยครับผมนะครับ พบว่า กลุ่มที่เป็น placebo นะครับไม่ได้มีผลอะไรนะผมอันนี้คือไม่ต้องนับนะครับอันนี้คือไม่ได้รับยาปลอมไปก็คือเป็นส่วนของเขานะผมคือไม่ได้มีผลลัพธ์อะไรที่แบบเป็นชัดเจนนะครับแต่ว่ากลุ่ม 2 กลุ่มที่ผมจะพูดต่อไปนี้ครับผมคือกลุ่มที่กินเคซีนเป็นปริมาณ 45 กรัมก่อนนอน กับกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ดื่มเวย์โปรตีน 45 กรัมก่อนนอนเช่นกันคือได้รับปริมาณโปรตีนเนี่ยเท่ากันคือ 45 กรัมครับ โดยในงานวิจัยครับผมได้แบ่งการสังเคราะห์โปรตีนเนี่ยนะครับออกเป็น 2 รูปแบบด้วยกันนะครับ อย่างที่ 1 ก็คือจะเป็นในส่วนของ mitochondrial protein synthesis นะครับ ก็คือจะเป็นการสังเคราะห์โปรตีนในตัวของไมโตคอนเดรียในเซลล์ของกล้ามเนื้อของเราครับ เกี่ยวเรื่องของความทนทานของร่างกายของเรานั่นเองครับ และอย่างที่ 2 ก็คือตัวของ muscle protein synthesis นะผมก็คือการสังเคราะห์โปรตีนเพื่อการสร้างกล้ามเนื้อของเรานั่นเองครับ โดยในกลุ่มนะครับผมที่เป็นกลุ่มที่ใช้ตัวของเคซีนจะมีระดับของ mitochondrial protein synthesis นะครับผมก็คือมีการสังเคราะห์โปรตีนในตัวของไมโตคอนเดรียเนี่ยนะครับอยู่ที่ 23%นะครับในขณะที่กลุ่มที่กินเวย์โปรตีนก่อนนอนนะครับผมจะมีระดับของ mitochondrial protein synthesis ก็คือมีการสังเคราะห์โปรตีนในตัวของไมโตคอนเดรียเนี่ยอยู่ที่ 37%มีความแตกต่างกันขนาดนี้นะครับอันนี้คือในส่วนของการสังเคราะห์โปรตีนในตัวของไมโตคอนเดรียในกล้ามเนื้อของเราครับแต่พอมาถึงในส่วนของการสร้างกล้ามเนื้อครับผมครับระดับของ muscle protein synthesis ก็คือการสังเคราะห์โปรตีนในกล้ามเนื้อเพื่อการเสริมสร้างกล้ามเนื้อของเราครับคนที่เป็นกลุ่ม เคซีครับผมจะมีระดับของการสังเคราะห์โปรตีนนะครับอยู่ที่ 18% นะครับผมเพิ่มสูงขึ้น 18% นะครับในขณะที่กลุ่มที่เป็นกลุ่มที่กินเวย์โปรตีนครับจะมีระดับของการสังเคราะห์โปรตีน 35% ด้วยกันครับผมต่างกัน 2 เท่าแบบเต็มๆเลยครับโดยที่ในงานวิจัยครับผมค้นพบว่าตัวของ เคซีเนี่ยนะครับจะมีการชุดขึ้นของระดับของการสังเคราะห์โปรตีนเนี่ยขึ้นสูงอย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นนะครับผมคือขึ้นสูงมาในระดับหนึ่งแล้วก็จะมีความเสถียรตลอดทั้งคืนครับในขณะที่การดื่มเวย์โปรตีนครับจะมีการสังเคราะห์โปรตีนที่สูงขึ้นมากแบบกระโดดชูดขึ้นไปนะครับผมสูงมากนะครับในช่วง 90 นาทีแรกและกราฟจะ ค่อยๆร่วงลงมาครับซึ่งพอระยะเวลาในการนอนเนี่ยครับทั้ง2กลุ่มเนี่ยเท่าๆกันนะครับผมตัวของงานวิจัยเนี่ยค้นพบว่าตัวของการสังเคราะห์โปรตีนของร่างกายของมนุษย์นะครับเกิดขึ้นได้ดีกว่าจากการที่เราดื่มเวย์โปรตีนก่อนนอนนั่นเองครับผมบอกเลยว่างานวิจัยเนี่ยเป็นงานวิจัยที่ค่อนข้างช็อกโลกนะครับเนื่องจากว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครับผมนะครับคนเข้าใจว่าการกินเคซีนก่อนนอนเนี่ยนะครับจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถสังเคราะห์โปรตีนได้ดีแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อได้ดีที่สุดจากการที่เรากินมันก่อนนอนใช่ไหมครับทำให้ร่างกายมีการฟื้นตัวนะครับแต่ในงานวิจัยล่าสุดค้นพบแล้วว่าการดื่มเวย์โปรตีนมีประโยชน์ในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อที่มากกว่านั่นเองครับดังนั้นนะครับผมคืออันนี้คือโดยสรุปนะครับสำหรับคนที่ผมบอกเลยนะว่ามี2กลุ่มครับที่ได้ประโยชน์นี้สูงสุดครับผมคือกลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มที่ฝึก endurance คือพวกปั่นจักรยานพวกวิ่งมาราธอนหรือว่าคนที่ฝึกไตรกีฬาครับหรือคนที่ชอบฝึก cardio เป็นประจำครับผมนะครับระดับของ mitochondrial protein synthesis ก็คือระดับของการที่ตัวของไมโตคอนเดรียนะครับมีการสังเคราะห์โปรตีนได้ครับผมจะทำให้ระดับของการฝึก endurance ครับผมก็คือการฝึกแบบใช้ความทนทานครับก็จะเป็นการฝึก cardio อย่างการปั่นจักรยานหรือว่าวิ่งไตรกีฬาพวกนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจะทำให้คนกลุ่มนี้นะครับมี adaptation หรือว่ามีการปรับตัวที่ดีขึ้นมากๆนะครับผมแบบก้าวกระโดดครับอยู่ที่ 37% เลยทีเดียว และไม่ต้องพูดถึงครับผมสำหรับสายกล้ามครับคนที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อให้มากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ตอนที่เขานอนครับผมนะครับการดื่มเวย์โปรตีนก่อนนอน จะทำให้การสังเคราะห์โปรตีนในกล้ามเนื้อของเขา การสร้างกล้ามเนื้อนั่นแหละนะครับพูดแบบภาษาบ้านๆนะครับทำให้การสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับผมอยู่ที่ 37% ในตอนที่เรานอนครับผมดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้กินเคซีนก่อนนอนไม่เป็นไรครับแต่การดื่มเวย์โปรตีนก่อนนอน ถือว่าเป็น option ที่ดีมากๆ ที่งานวิจัยได้ค้นพบแล้วก็ยืนยันแล้วว่า เราสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างมหาศาลจากการกินเวย์โปรตีนก่อนนอนครับผมอันนี้ก็อยากจะฝากไว้เลยครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ